ท่านผู้ชมครับวันนี้บริษัท AFM นะครับนำทีมงานโดยผู้จัดการเขตใต้ครับคุณศรีธนชัยครับวันนี้ผมปรีดีครับจะมาจัดทอด คือเกี๊ยว ไส้กรอกแบ่งปันตรา AFM ครับ เกี๊ยวนะครับแก่นเกี๊ยวธรรมดาเนี่ยฮะ แบ่งปันไส้กรอกแบ่งปันตรา AFM ครับนี่แหละวิธีทำง่ายๆครับ นำเกี๊ยวมาผ่าแล้วก็เอาไส้กรอกแบ่งปันที่แดงในตำนานนี่ครับมาพัน พันตรงนี้ครับแล้วก็ นะฮะทำให้มันบานนะครับ บานเสร็จแล้วอันนี้เหมาะสำหรับเด็กนักเรียนนะครับทำเด็กนักเรียนได้เลยนะครับ ขายหน้าโรงเรียนหรือสถานที่ต่างๆได้นะครับ อ่ะ นี่ครับง่ายๆครับง่ายๆทำง่ายๆครับ อ่าแผ่นเกี๊ยวพันไส้กรอกแดงในตำนานตรา AFM ครับค็อกเทลค็อกเทล AFM ไม่ไม่ต้องปอกเปลือกนะครับง่ายมากครับไม่ต้องปอกเปลือก สำหรับทำตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะครับเสร็จแล้ว นะฮะเราก็จะเอาไปทอดนะครับ ทอดมันก็จะพองนะครับ นี่ครับ นะครับนี่มันจะพองสวยมากครับ นี่ฮะ โดยทีมงาน AFM ไส้กรอกแบ่งปันของเรานะครับ นี่ฮะทอดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เออนี่ ครับ นี่ครับสวยครับสวยไหมครับ นี่ไส้กรอกแบ่งปันตรา AFM ต้องตัวนี้นะครับไส้กรอกปอกเปลือกเรียบร้อยอันนี้เป็นตัวอย่างสิบห้าชิ้นถ้าซื้อก็คือห้าร้อยกรัมนะครับหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไป
ขอร่วมสนับสนุนข้อคิดดีๆแบบนี้โดยไส้กรอกไก่ AFM ไส้กรอกหมูทีพ็อก และไส้กรอกสตาร์อัพ